พี่ปุ้ยครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับกลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการคุยไม่มีกั๊กนะครับทางช่อง
ค่ะ ค่ะ
YouTube ที่นี่ลูกทุ่งครับ
เราไม่มีกักอยู่แล้วค่ะ ในเรื่องของบันเทิงเริงใจนะคะ
อืม
ศิลปินที่เราจะนำเสนอวันนี้คือ
คือไรอัลกาจบัณฑิตนะครับซึ่งต้องบอกว่าเอ่ออันนี้คือตัวอย่างนะ
อ่า ค่ะ
วันวันนี้วันที่สิบสามนะฮะพรุ่งนี้สิบสี่พฤษภาคมอย่างที่หลายคนทราบกันดี
รอคอย
จะจะมีการประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดสองพันอ่ะไม่ใช่ สองพัน ครั้งที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
นะฮะก็ต้องบอกว่าโอ้โหศิลปินหลายคนนี่มีรายชื่อนะครับที่ผ่านการคัดเลือกนะครับแล้วก็จากการโหวตของแฟนคลับนั่นแหละหลายคน
โหเขาก็พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไป
โหแบบ ตื่นเต้นตลอดเรียกได้ว่าทุกนาทีเลยทีเดียวก็ว่าได้
ใช่ วัน ที่ สิบห้า วันพฤหัสเราจะมานำเสนอ
อัปเดตกัน
ในเรื่องของศิลปินที่ได้รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ
ใช่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะมาบอกรายละเอียดนะครับว่าอะไรยังไงนะฮะแต่ทีเนี้ยเรามาพูดถึงเรื่องของข่าวอะไรพี่
ค่ะ วันนี้ สาระก่อน
สาระก่อนนะ
ก่อนจะไปบันเทิงเริงใจเราก็มีสาระมาให้นะคะ
เรามาสาระก่อนนะฮะอ่าโอเค
วันนี้มาดูกัน ดูนิดนึง
ยังไงฮะ
ขอ ขอใส่นิดนึง <laughs> นะ
มาใส่เลยพี่
เรื่องของคนนอนไม่หลับ
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณนอนไม่หลับนี่มันส่งผลกับสุขภาพด้วยไหม
มันก็ส่งผลแหละพี่อืม
ใช่ไหม พี่ปุ้ยไป ไปหาหมอนะ
ครับ
ความดันขึ้นสูงทุกที
เออ
คือเหมือน เหมือนเรานอนไม่พอไง พอนอนไม่พอความดันมันก็จะขึ้น
แสบตาด้วยนะ
ใช่
มันมีอาการอืมอืม
นะคะ เขาบอกว่าจะมีอาการปวดศีรษะอ่อนเพลียเฉื่อยชา
ครับ
ไม่สดชื่น หงุดหงิดและขาดสมาธิ
อืมเออเป็นเป็นเป็นเคยนอนไม่หลับ
นี่ก็เป็นผล เป็นผลของ ของคนที่นอนไม่หลับนะคะ
อืม
เพราะว่ามันจะส่งผลกับอารมณ์และความเครียด สภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยก็มีผลกระทบจากแสงเสียงกลิ่นด้วย
ครับ
นะคะ อาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นก็อาจจะมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะคะ
เออ
แล้วก็คนที่ทำงานเป็นกะ
ครับ
อ่ากะเข้ากะกลางวันกะกลางคืนอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม
ร่างกายมันไม่สามารถที่จะเอ่ออ่านอ่านได้เขาบอกว่าในร่างกายของเรามันมีนาฬิกาชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคนนอนสี่ทุ่มเนี่ย
ครับ อืม
เขาก็จะนอนสี่ทุ่มทุกคืน หกโมงเช้าเขาตื่น
เหรอ
เขาก็จะตื่นหกโมงเช้า
เหรอ
มันเป็นนาฬิกาชีวิตนะคะ
มันคือเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปพึ่งนาฬิกาแบบโทรศัพท์มือถือหรืออะไรอย่างนี้เลย
จริง คือถ้าเป็นภาษาบ้านๆของเราก็คือร่างกายเรามันชิน
เออ อื
อ่า มันชินมันก็จะ จะบอกมาอย่างนั้นเลย
ม เออเออเออ
เขาก็มีแนวทางแก้ไขให้ด้วยนะคะเขาก็บอกมา
ครับยังไงพี่ปุ้ย
เขาบอกว่า นี่เลย เดี๋ยวนะ
เออ
<laughs> หาก่อน
เนี่ย
นะคะ นี่อย่างที่บอกไป
อ่า ครับ
กำหนดเวลาเข้านอนให้ตรงเวลาเป็นประจำทุกวัน
อืม
พอเราตื่นตอนเช้าปุ๊บ ต้องลุกจากเตียงทันที
ครับ
จัดห้องนอนให้มืดเงียบมีอากาศถ่ายเทสะดวก ปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศให้เหมาะสมกับความต้องการ ไม่ควรดูโทรทัศน์หรืออ่านหนังสือ
อืม
เติมอีกนิดนึงอย่าดูมือถือ
อืม เออ โอ้อันเนี้ย
บนเตียงขณะที่จะนอน
มีหน้าล่ะ อืมประจำอันเนี้ยประจำเลยทุกวันด้วย
อันนี้เป็นอันนี้เป็น อ่า ใช่
เอ่อ เลื่อน TikTok เงี้ย เอ
<laughs> ต้องเลื่อน TikTok ก่อนแล้วค่อยหลับ
อประจำ ผมไม่หลับด้วย
เออ มันก็เลยไม่หลับไงเพราะมัวแต่เลื่อน TikTok อยู่
<laughs> หลับลำบาก เอออ่า อ่าต่อครับ
นะคะ แล้วก็ไม่ควรงีบหลับในตอนกลางวันเพราะว่าจะส่งผลทำให้นอนหลับยากในตอนกลางคืน
ครับ อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ มื้อเย็น
อืม
มื้อเย็นนี่ก็ไม่ควรที่จะทานเยอะ
อืม
เพราะว่าจะทำให้แน่นท้องหลับไม่สบาย
ครับ
หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำมากๆ ในช่วงเวลาใกล้จะเข้านอน เพราะว่าพอคุณเข้านอนปุ๊บ
อืม
กลางดึกเนี่ย คุณอาจจะปวดท้อง
อืม
ต้องเข้าห้องน้ำ
ครับ
ต้องลุกขึ้นมา ก็จะทำให้การนอนเนี่ยมันเสียจังหวะไป
อืม
นะคะ อาบน้ำอุ่นๆ ช่วงก่อนเข้านอน ทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายแล้วก็หลับง่ายขึ้นนะคะ
อื ม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรานอนไม่หลับทำยังไง อาจจะไปปรึกษาแพทย์
อา
นะคะ เพราะว่าแพทย์เนี่ยสามารถวิเคราะห์ถึงอาการผิดปกติหรือโรคต่างๆ ที่อาจจะซ่อนเร้นอยู่ข้างในโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว
อืม
อย่างเช่น การนอนกรน ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ
ครับ
ภาวะซึมเศร้านะคะ ที่ทำให้การจัดการปัญหาเรื่องนอนไม่หลับเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จ การนอนไม่หลับถ้าเกิดว่าปล่อยไว้จะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยทรุดโทรมได้เร็วส่งผลกระทบกับสุขภาพ
อืม ครับ
ทำให้เกิดโรคตามมา อย่างที่บอกไป ความดันโลหิตสูง
อืม
เบาหวาน หัวใจ หลอดเลือดสมอง มะเร็ง ภูมิคุ้มกันบกพร่อง
อืม
ที่สำคัญ อันนี้พี่ปุ้ยต้องรีบกลับไปนอน
ยังไงอะ
<laughs> ทำให้แก่เร็ว
ว้าย ตายแล้วไม่ทันแล้วพี่ปุ้ย อุ๊ย <laughs> อ๋อทันทันเหรอทันเหรอเออ <laughs> เออ
ไม่ทันแล้ว ทันทันทันยังทันอยู่ยังทันอยู่
อันนี้ก็นะ ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับ ที่
ค่ะ
นำมาบอกกล่าวคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเป็นเรื่องราวดีๆเหมือนกัน
ค่ะ
ทางเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ได้มีการโพสต์เอาไว้ว่า
อืม
สิบสี่ พฤษภาคมนี้มาลุ้นไปกับไรอัลกาจบัณฑิต รางวัล Popular Vote สาขาลูกทุ่งยอดนิยม คมชัดลึกอวอร์ดนะฮะ
อืม
ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าทางคมชัดลึกเองเขามีการประกาศผลรางวัลนะฮะทุกๆปี
มาลุ้นกัน
และปีนี้เป็นปีที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด แล้ว
อืม
ถือว่าโอ้โหอยู่มานานมาก
ใช
กับการประกาศรางวัลนะนะ
่ ค่ะ
เออเป็นขวัญและกำลังใจให้กับศิลปินดารานักแสดงทุกคนนะฮะ
อืม
ทีเนี้ยพอหลังจากที่ทางเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้มีการโพสต์ปุ๊บนะฮะเจ้าตัวครับไรอัลกาจบัณฑิตก็แชร์ไปที่หน้าเฟซของตัวเองทันที
ค่ะ
บอกว่ามาลุ้นกันนะครับ
ค่ะ
พร้อมกับอีเมลมีโมจิหัวใจ
นี่ อืมส่งหัวใจมาด้วย
นะฮะ ส่งหัวใจทีเนี้ยแม่ๆหลายคนครับก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลย โอ้โห
ค่ะ
ไม่ธรรมดานะฮะ เพราะว่าทุกคนก็ลุ้นไง
ใช
นะครับ
่
ก็อย่างเช่นพี่มินตราจากจันทบุรีนะครับ
ค่ะ
บอกว่ารอลุ้นไปด้วยกัน ขอสิ่งที่คิดเป็นความจริงที่เถอะนะฮะ
สาธุ
อ่า สาธุนะครับ แล้วก็เอ่อยังมีอีกนะครับ นี่เลยคุณอะไรนะ คุณชวีวันชวีวัน
คุณชวีวันอ่ะ อันนี้ยกให้
อ่า อ่า สมมติเป็นคุณชวีวัน
โอเค
ครับลูก
อ่า
แม่ๆทุกคนนั่งนับวันรอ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 หลังปิดโหวตก็รอลุ้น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 เพราะแม่แม่ทุกคนตั้งใจอ่ะเอาเหรอ
เอาเอาอ่านเถอะ เอาอ่านเถอะ
แม่แม่ทุกคนตั้งใจโหวตจนวินาทีสุดท้ายก่อนปิดโหวต
ค่ะ อืม
คือแม่แม่ทุ่มเทโหวตกันทุกวันนะฮะอยากให้รางวัลนี้เป็นของลูกชายที่แม่แม่รักที่สุดจะได้หรือไม่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่จะถึงนี้ลุ้นกันแบบนั่งไม่ติดแน่ๆครับ ถึงผลจะออกมาเป็นอย่างไรแม่ๆทุกคนก็ดีใจที่ได้ทำเพื่อลูกเต็มที่
เพื่อลูก ค่ะ
ที่สุดแล้วครับ ยิ่งใกล้เวลาประกาศผลแม่ๆนอนไม่หลับเลยทั้งรอลุ้นทั้งตื่นเต้นแต่ส่วนลึกๆของหัวใจแม่ๆขอให้ลูกๆเอ้ยขอให้ลูกเนี่ยได้รับรางวัลนี้นะฮะแล้วก็มีวงเล็บมาว่าสาขาลูกทุ่งยอดนิยม
ค่ะ
ถ้าได้ลูกของแม่ๆจะเป็นที่รู้จักของคนในทั้งวงการและนอกวงการมากยิ่งขึ้นซึ่งจะเป็นอะไรเนี่ยซึ่งจะเป็นดีอ๋อเป็นดีกับงานของลูกด้วยและก็ชื่อเสียงด้วยแม่แม่ภาวนาขอให้ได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 ้นะครับรอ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 ลุ้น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 
อ่าค่ะ <laughs> จะพันไปไหน
ก็ คือบางตัวอะไรนะเขาเรียกอะไรไม้ยมกเหรอ
ไม่ยมก
มันเยอะ <laughs> เราก็เลยแบบไปตามนั้นไปด้วยนะอ่ะ
ไปด้วยไปด้วยนะคะ อ่ะ
ครับ
มาทีนี้คุณโอกัส
อ่า
อ่า บอกว่าตื่นเต้นมากๆลุ้นไปด้วยกันนะครับขอให้สมหวังครับนะคะ
ครับ อืม อืม
อ่า คุณอะไรล่ะ
จะจะลงพรจะจะลุงพร
จรุง จรุงพรนะคะ
อ่า
พี่เตรียมตัวไปรอหน้าฮอลล์แล้ว ต้องเป็นน้องแล้วที่ได้ชูถ้วยรางวัลนี้
อืม
นาทีนี้น้องเท่านั้น กรี๊ด
อ่ารอไว้เลย
กรี๊ดรอไว้ก่อนเลยนะกรี๊ดให้ด้วย
ครับ อ่านะฮะ
ค่ะ คุณเขมิกานะคะ
ครับ
ลุ้นไปด้วยกันค่ะ แพ้ชนะไม่สำคัญ พลังรักยิ่งใหญ่เสมอนี่นะคะ
อืมนะฮะ
เอ่อ คุณพิมพันธ์
ครับ
แม่รอลุ้นหัวใจจะวายครับลูกชาย
เออหัวใจจะวายแล้ว <laughs> ตื่นเต้น
ส่งส่งหัวใจมาด้วยอีกสามดวงนะคะ
เออ รอไงรออืมนะฮะ
เออ รอลุ้น รอลุ้นเออ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะลุ้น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 ไปด้วยกันนะคะ
อืม
ลุ้นมากลูก รอลุ้นนะจ๊ะ ลุ้นลุ้นลุ้น
ครับ
ตื่นเต้นที่สุด
อ่า
อ่า ขอให้ได้หวัง ขอให้ได้หวังเล็กๆเออ
อืมเนี่ยคุณปาริตาบอกว่ารางวัลที่คู่ควรลุ้นด้วยจ้านะฮะเออนะครับ
จ้า ค่ะ
แล้วก็มีคุณพรสวรรค์บอกว่าใจเต้นลุ้นระทึกครับลูกนะฮะอุ้ยเยอะแยะมากมายอะพี่พี่ปุ้ยโอ้โหหลายคนให้กำลังใจกันนะ
ค่ะ โอ้ ใช่ค่ะ
ทีเนี้ยโอ้โหอะไรดังมากมายเนี่ย โอ้โหธุระธุระเยอะ
มี มี ธุรกิจธุรกิจ
โอ้โห ธุรกิจพันล้านมากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับ
จ้ะ
โอ้โห ก็นั่นแหละ คือทีเนี้ยนอกจากคอมเมนต์แล้วนะ การแชร์ก็ โอ้โห สี่สิบ กว่าครั้งด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็กด กดหัวใจ กดลงกดไลค์อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการตั้งหน้าตั้งตารอคอยของแม่ๆไง
ค่ะ
อยากจะให้ถึงวันประกาศรางวัลไวๆ แล้วก็อยากจะให้ไรอันนั้นประสบความสำเร็จคือได้รับรางวัลนะครับ
อืม
โอ้โห
คืนนี้แม่แม่นอนไม่หลับแน่
เออ นั่นน่ะสิ
ลุ้นลูกชาย
พักผ่อนเยอะๆนะแม่ พรุ่งนี้จะได้ไปลุ้นกัน
อ๋อ บอกไว้แล้วว่าถ้านอนไม่หลับมันจะมีผลกับสุขภาพ
<laughs> เออ
ที่สำคัญทำให้แก่เร็ว
แก่ด้วย <laughs> อันนี้สำคัญมากนะฮะ
<laughs> นะ
ก็อ่ะ ยังไงก็พรุ่งนี้นะครับ สิบสี่
ค่ะ
พฤษภาคมลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้เป็น อ่า ได้รางวัลอะไรไปบ้างของคมชัดลึกอวอร์ดปีนี้นะฮะ
ค่ะ เขามีหลายรางวัลนะ
มีหลายรางวัล
หลากหลายเลยเยอะมากนะคะน่าจะมีถ่ายทอดนะ
อืมนะครับก็ ถ่ายทอด น่าจะเป็นถ่ายทอดทาง
อืม
เอ่อ Facebook Live แล้วก็ YouTube อะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็คงจะต้องติดตามกันนะครับ
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยววันพฤหัสเราจะมาอัปเดตให้ได้ทราบกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็ฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะครับ วันอังคารกับ
คุยไม่มีกั๊ก
อังคารกับพฤหัสนะฮะเรามาเจอกันนะครับ
อังคารกับพฤหัส ที่สำคัญอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แชร์ไปเยอะๆนะคะบ้านคุณผู้ชมมีห้าคนบอกให้กดหมดเลยห้าคน
อืม นะฮะ
<laughs> นะคะแล้วก็ติดตามเราสองคนนะคะเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัส
ครับ
เรื่องราวดีๆสาระดีๆนำมาฝากกันสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีนะครับ